ญาติโยมมาหลายบอกครูบามาเสาร์นี่
โอ้ยหนาวปานนี้ผมเพิ่งหนาว
<laughs> อากาศมันหนาวนะครับนะ
มื้อนี้หนาว
ครับ สัญญาณอาจจะบ่ชัดเจนนะครับจะลมแห้งๆนะครับมันนี้ เอายังไงก็ฝากไปติดตามทางช่อง YouTube นะเห็นบอกสัญญาณตัดปรับรถ <laughs> สัญญาณอาจจะไม่ชัดเจนนะครับ ขอโทษด้วยนะครับ อ่ะฟิงแดดนี่นะครูบาหนาว วันนี้ครูบาว่าจะฟันธงให้นะครับ บนเป็นบนล่างเป็นล่างสามตัวบนสองตัวล่าง
อืมได้บ่เลขสามตัว
เลขก็ไปใส่เลยบ่ครูบาอยู่ตัวเก่าเนี่ยบ่
น้องไปขอมาได้สิบสองหรือสิบสอง
อ๋อไปขอมาที่ด่านส้มกบ
แต่ว่าของครูบานะครูบาว่าซื้อแล้วครูบาบอกไปหกศูนย์ที่เลข
ครับ ครูบายัง ย้ำตัวเดิม
หก หกศูนย์เก้าศูนย์
หกศูนย์เก้าศูนย์สำหรับ อยู่ภูมิวัดธรรมที่หลอกนะครูบาเนาะ
ไปพุ่นเก้าศูนย์เด้อไป
ใช่ป่ะครับ
พุ่นเก้าศูนย์เลย
ด้านส้มกบบ่ครับ
แม่ ได้ก้อนหมู่ได้เก้าศูนย์
อืมที่ว่านกบ่ครับ
แม่
<laughs>
สุดก้อนกันนี่ล่ะได้หกศูนย์นะ
ครับ ครับ
ตอนรู้เป็นหกศูนย์ก็คือเก้าศูนย์นะ
โมเมนต์หกศูนย์เก้าศูนย์
ไปสุดก้อนหมู่ตายเนาะ
อ่ะจดไปด้วยครับเด้อ ครูบาเพิ่นว่าเพิ่นได้มาจากด่านส้มกบไปฮอดกระไดเลย
ว่าก็ว่าได้เสมอไปขอมา
ครับ
ทำไปได้เห็นอย่างมันเป็นเลขก็ได้อยู่หัน
ครับ
ว่าจังว่าโอ้บ่หกศูนย์เก้าศูนย์แล้วว่ะ
แต่แม่ตะเคียนได้หนึ่งสองเนาะครูบาเนาะ
สิบสอง
ที่แม่ตะเคียนนะครับแม่ตะเคียนทองได้หนึ่งสองนะครับ
อยู่ในนี่แห่งสัตว์กว่า
ใช่ป่ะครับ
ถ่ายลงมันแห่งสัตว์
อ๋อ
สัตว์
อยู่ในช่อง YouTube เหรอครูบาอ๋อครับ เอาผู้ใดไปได้เบิ่งนะครับย้อนไปเบิ่งเด้อครับเด้อด่านส้มกบปลดหนี้สี่ล้านนะครับ
ว่าไปมันนั่นอยู่นี่เพิ่นบอกบอกหกศูนย์เนาะ
อยู่นี่บ่ครับเพิ่นบอกหกศูนย์
เอาครูบาบอกแต่ที่เลขหกศูนย์หกศูนย์กับสิบสี่ไหม
ครับ
แต่ว่าสิบสี่ซื้อบ่ได้แล้วล่ะ
มันเป็นเลขดังเนาะครับเนาะ
โอ้ติดเลขดังผู้ใดก็ออกมาสิบสี่สิบสองเนาะ เออสิบสี่สี่สองสี่สาม บ่ซื้อบ่ได้บ่ซื้อมันละ ซื้อเก้าศูนย์นี่ครูบาเด่นให้เลยเก้าศูนย์
เด่นให้เก้าศูนย์
ลงหกศูนย์ ล่างอย่างเดียวออกคือเก้าล่าง
ตัวใดก็ครับล่างอย่างเดียวหกศูนย์เก้าศูนย์นี่บ่ครับ
แม่น เพราะว่าฝันก็จะเอาเขามาให้พระเจ้าสูงให้ล่าง
ฝันว่าเพิ่นเอาข้าวมาใส่บาตร
บ่เอาข้าวสารนี่
โอ้เอาข้าวสารมาให้
สอบเลย
ครับ
สอบนั่นมันก็ศูนย์บัด
ครับ
ว่าแล้วก็เลขเก้าศูนย์ด้านสุด เลขมีสิทธิ์ออกตัวเดิมได้
ครับ
หกศูนย์เก้าศูนย์นะเป็นอย่างมาก
ครับ ครูบา
แต่ว่านะ
หึ
พ่อนะเพิ่นฝันนั่นเพิ่นโทรมาบอกเมื่อไปไปดานสกบแต่มื้อนี้เนาะ
ครับ
มื้อในมื้อแลงเราก็ฝัน เราโทรมาหาตาจิตเราบ่มีเบอร์ครูบา
ครับ
ตาจิตเราบอกว่าตาจิตมาบอกครูบาไหม เรา
เพิ่นฝันเลยนะครูบา
ฝันว่าเขามาเพิ่นมาบอกสิบเจ็ดตัวเดียวว่าซั่น
สิบเจ็ดตัวเดียว
เออมาแต่ด่านสมกบนั่น
อันญาณบ่ครับ
แม่น
โอ้
ตู้เพิ่นย้านน่ะนะเพิ่นบ่กล้าไปนำ
ครับ ครับ ที่เพิ่นย้านบ่กล้าไปน่ะ
เออเพิ่นว่าจะ สิบเจ็ดมันก็ไปตามตามเลขดังเขาอีกเลยซั่นน่ะ
ตัวใดครับสิบเจ็ดบ่ครับ
สิบเจ็ดตัวเดียวเราว่าเพิ่นมาบอกว่าซั่นว่า
ครับ
อันนี้เป็นของด้านสมกบไหม สิบเจ็ดกับสิบสองไหม
ด่านส้มกบจะมีสิบเจ็ด แต่เป็นเลขความฝันว่าย่าไปบอกเพิ่นเพิ่นโทรมาบอก
อ่า แม่
แต่ว่าสิบสองไปขอกับแม่ตะเคียนเนาะครับเนาะ
อันนั้นเลขเพิ่นฝันสิบเจ็ดน่ะ
ครับ
บ่แม่นของครูบาเด้เข้าใจได้เป็นเลขเพิ่นฝันเพิ่นก็ฝันว่าผู้มันนั่นล่ะไปบอก
ครับ
สิบเจ็ด เราว่า
ครับ
วันนี้มันไปติดเลขสิบแปดเขาได้ซะ
ฮะ
สิบแปดเลขดังเขาได้ซะ
มันก็คนละโตอยู่เนาะครับ
คนละตัวแล้วมันสิขายเขาสิขายให้เขา
สิบเจ็ดสิบแปด
ที่ครูบาบอกเจ้าแต่ที่แรกนะเราฝันนะ
ครับ
เราว่าเพิ่นมาบอกสิบเจ็ดตัวเดียวบอกครูบาเนี่ยเด้อว่าซั่น
ครับ
อันนี้บ่แม่นเลขครูบาเด้อเลขเพิ่นนั่น
เด็กพ่ออุ้ยเพิ่นเนาะ
เออเลข
ที่เพิ่นเคยไป
เขาบอกเพิ่น
เฮ็ดวัดอยู่หั่น
เออเพิ่นก็เคยไปนำเมื่อน่ะเพิ่นเพิ่นบ่ได้ไปนำเพิ่นย้าน
ครับ เนี่ย
เพิ่นได้สิบเจ็ดตัวเดียว
ย่าไปเข้าฝันเพิ่น
นี่
อืม
วันนี้ เลขอยู่นี่นะเพิ่นให้หกศูนย์กับสิบสี่ที่ครูบาเว้าสิบสี่มันซื้อบ่ได้ก็บ่ซื้อบ่ออกดอก
ครับ
แต่คนฝันหลายหลายฝันเลขสิบสี่นี่ก็มีเปอร์เซ็นต์แล้ววะ เนาะ
เพิ่นฝันเกี่ยวนี่บ่ครับครูบา
แม่นผู้ใดก็ฝันว่า เจ้าที่เจ้าทางมาบอกสิบสี่เปอร์เซ็นต์
ครับ
ครูบาไปบิณฑบาต ก็จะเว้าให้ฟัง
อืม
ว่าเพิ่นบอกสิบสี่สิบสี่ผู้ใดก็ได้ แม่ สิบสี่มันก็เรียกรู้แล้ววะ
อ่ะบ่เป็นหยัง
แต่ครูบานั่นย้ำเน้นเลยครูบาหกศูนย์เก้าศูนย์
หกศูนย์เก้าศูนย์
แม่นครูบาฟันให้เก้าศูนย์เลย
ฟันตัวเดียวเก้าศูนย์
แม่น หกศูนย์กับกันแล้วแต่สิกันบ่กัน
มันสีมาลางคือเก่าครูบา
มาล่างครูบามั่นใจมาล่าง
มาลางคือเก่า ครับ
บนนี่ก็ย่านมีเก้าอีกอยู่ครูบาน่ะ ว่าเท่าไหร่ บนนี่บ่ ซาครูบาฝันขึ้นมันเป็นเลขเก้ามันไหม
เป็นเด็กตัวเก่า
เก้าหนึ่งสองบ่แม่นบ่
เก้าหนึ่งสองโอ้จับใส่พอดีเนาะครับเนาะ กับด่านสมกบแม่ตะเคียน
แต่ว่าฟันธงให้ครูบาฟันธงให้เลย หกศูนย์เก้าศูนย์นี่ฟันธงเก้าศูนย์เลยไป
ครับ
มั่นใจเลยตัวนี้นะมั่นใจมัน ว่าง่ายๆมันฝันดูไหม
ฟันเกี่ยวกับตัวนี้บ่ครับ
แม่น แต่ที่แรกๆก็ฝันว่าเพิ่นบอกอันที่ครูบาเห็นเป็นตัวที่แรกๆที่ครูบาว่าเพิ่นเอามาให้เป็นตัวนั่นตัวดำๆนั่นหกศูนย์ไหม
ครับ
วันนี้ล่ะอันสิบสี่น่ะเป็นปัญหาเด้ที่ครูบาเว่า
ครับ
เพิ่นเอามาม่ามาให้สี่ซองไหม มันยิงเอามาให้เพิ่นก็นุ่ง
อันนี้ฟันตองวดเนาะครูบาเนาะ
แม่น
ผมจำได้อยู่
แต่ว่าหกศูนย์เป็นตัวเลขเลยนะเป็นเลข
ครับ
เพิ่นเอามาให้ วันนี้กับเราด้านสุขวบก็ได้สิบสองมาเลยจ้ะ
ครับ
วันนี้ ถ้าพ่อน่ะเพิ่นก็ฝัน ในกลางคืนเพิ่นก็ฝันสิบเจ็ดอันนั้นเป็นเลขของเพิ่นสิบเจ็ดน่ะผู้ใดซื้อก็ซื้อ
เพิ่นโทรมาบอก
แม่นเพิ่นโทรมาบอกพระจิตก็เลยโทรมาบอกครูบาอีกเป็นเลขเพิ่นได้บ่แม่นเลขครูบาได้
ครับ
นั่นเป็นเลขของเพิ่น เพิ่นก็เคยฝันแม่นอยู่ดอกว่าเราก็เคยได้เงินแสนมาหลายเทื่อแล้วเราก็ได้
จนได้สารให้เพิ่นเนาะเพิ่นก็ถือว่าเพิ่นฝันแม่นอยู่
เราก็เราก็เฮ็ดน้ำวัดนั่นนะ
ครับ
ก็จนได้โสได้สารไป แต่ของครูบาน่ะมีแต่หกศูนย์เก้าศูนย์ละกับสิบสองไปขอมานั่นก็เลขคนละภูมิเนาะ
ครับ
ภูมิเดียวกันกับสิบเจ็ดนี่ละอันนั้นนะ
ภูมิด่านสมกบได้สิบสองกับสิบเจ็ด
แม่น
ภูมิวัด
ทำพี่รองได้หกศูนย์ตัวเดียวแล้วกับเก้าศูนย์นะ
ธรรมเฮานี่ มันอาจจะปีดด้วยกันไว้เป็นหกศูนย์กับเก้าศูนย์
แม่น สิบสี่เนี่ยมันโอ้มันซื้อบ่ได้เลยแหละ
สิบสี่นั่นฝันก่อนแต่ว่าน่าจะเป็นเลขดัง
แม่น
ก็บ่หยังเนาะเพื่อผู้ใดหาลอตเตอรี่เจอก็หยิบลอตเตอรี่ไว้
ซื้อ เออ แต่ว่าคนฝันสิบสี่หลายหลายเด้เจ้าฝัน
ครับ
ฝันเกี่ยวเลข แต่เก้าศูนย์นี่ว่าว่าแม่น เก้าศูนย์มันอ่านตา ว่าฝันคักอยู่ ก็จนบอกกับเจ้าซื้อละไปเก้าศูนย์หกศูนย์
ครับ
บอกเขาซื้อแล้วได้ครูบาน่ะ
ครูบามั่นใจตัวนี้เลย
แม่นฝันแต่เขาเขาเอาหยังมาให้ไหม มาให้สอบสอบหนึ่งว่า มาให้ก็ได้ เอาเพิ่นเอาให้อยู่ตารางไหม
ครับ
ครูบาเลยว่าโอ้หกศูนย์เก้าศูนย์ แต่ว่าหกกับเก้ามันอาจตีได้แต่ว่าครูบานั่นเน้นหกเอ้ยเน้นเก้าศูนย์นะ <coughs> หกซื้อเก้าศูนย์หกศูนย์นะการไว้
ปกติว่าเป็นตัวเก่าเลยเนาะครูบาเนาะ
ว้าวเลขเนาะออกได้ตลอดได้
<laughs>
ผู้ใดหยิบลอตเตอรี่ไว้นี่หกศูนย์เก้าศูนย์เลขตัวเก่านี่ห้อย
ครับ ดีอย่างหนึ่งเนาะครับเนาะ
โอ้ย บ่ถือเลขกันพร้อม
ครับบ่ถือเด็กกันซื้อง่าย
แล้วก็บ่ได้นั่นเลขผู้ใดพร้อมเป็นเลขฝันมือไปด้านสุขก็ยังว่าเด้ย่างไปเอานกกดมาตายอันนี้วะ
อืม
อยู่บ่อยู่ก็ตายนกก็ได้ เอาได้เลขแล้วครูบายังเว้าอยู่เด้
ครับ
นกก็เป็นหกหกศูนย์ กดก็เป็นเก้านี่เก้าศูนย์มันตีได้สองตัวไหม
ครับ
แต่มาฝันว่าเขาเจ้าเอาเข่าให้ ครูบาเลยว่าโอ้เข่าเป็นเก้าศูนย์นี่แหละเลข เอาให้อยู่ตารางต้องเป็นเก้าศูนย์
น่าจะเป็นข้างล่าง
นี่
อาจจดไว้ด้วยครับเด้อหกศูนย์เก้าศูนย์น่าจะเป็นข้างล่างนะครับสำหรับแนวทางของครูบานะครับ
แต่ว่าเขาเจ้าก็ซื้อบอกเขาเจ้าซื้อเลยเลยเนาะ
แสดงว่าแม่ตะเคียนเฮาเนี่ยจะเป็นบนบ่ครูบา
ว่า นี่ อันนี้เออมันอาจจะเป็นบนมันคนละภูมิไหม
ครับ
มันไปขอสองภูมิครูบาก็ให้เป็นสองภูมิไหม
ครับ
อันนี้อยู่วัดถ้ำผีหลอก เบิ่งเด้อวัดถ้ำผีหลอกเลขสามตัวเพิ่นให้ตัวนี้เลขกึกซึกเลยมาเป็นเลขตัวเลยเด้ เฉพาะบ่แม่นหลายตัวเด้อครูบาสิบอกไว้นะ
ครับ
มันคนละภูมิคนละจังคนละจังหวัดพร้อมไหม
ครับ
อยู่ถ้ำผีหลอกเพิ่นให้มาหนึ่งหกเจ็ดแดงกึกซึกเลยโตแดงเลยล่ะไปเป็นโตเลยมาเลยล่ะนี่ แดงเลยแหละ
เพิ่นให้มื้อใด